เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก ยินดีนำเสนอยำดอกขจรค่ะ สาธิตโดยคุณป้าชลดา แม่ครัวของชมรนะคะ มีส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ค่ะมีส่วนประกอบนะคะ ดอกขจรค่ะ เห็ดอลินจิค่ะ น้ำมะนาวซีอิ๊ว พริก น้ำตาลปี๊บหอมแดง มะเขือเทศค่ะค่ะเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เห็ดอลินจิประมาณสองขีดลงไปลวกนะก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วลวกสักพักหนึ่งอ่ะให้มันให้มันเดือดอีกทีหนึ่งก่อนค่ะ สักพักใหญ่ๆค่ะ น้ำเดือดพล่านๆนะคะเราก็ใส่ดอกขจรลงไปค่ะประมาณสองขีดค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ค่ะเรามาดูวิธีทำน้ำยำนะคะ น้ำตาลปี๊บสักปลายช้อนก็พอค่ะ ซีอิ๊วห้าช้อน มะนาวห้า พริกสักเล็กน้อยก็พอค่ะปลายช้อนนะคะคนให้เข้ากัน คนน้ำตาลปี๊บให้ละลาย แล้วเราก็ชิมรสตามตามที่ชอบนะคะ ค่ะแล้วเทลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใส่หอมนะคะ ใส่หอม ใส่มะเขือเทศค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเราก็คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยำดอกขจรมังสวิรัติค่ะ ยำดอกขจรนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะวิตามินเอนะคะ ช่วยบำรุงสายตาบำรุงเลือด แล้วแก้ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ บรรเทาอาการวิงเวียนแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ